โอเคยัง อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เส้นน้อยสิมาสอนวิธีปลูกผักสลัดในกล่องโฟมนะนะนี่ผักสลัดในกล่องโฟม บ่ยากนะครับผักสลัดในกล่องโฟมเจาะหูนับแรกเจาะหูนะครับเด้อเห็นบ่เจาะรูเจาะยังไงพี่นะเจาะรู เจาะรูเสร็จอ่าเบิ่งต่อไปขั้นตอนนะครับง่ายๆพี่น้องเส้นน้อยปลูกผักกินอันดับแรกเลยพี่น้องอันดับแรกอันดับแรกนี่เลยนี่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับเด้อ กล่องฟางเนี่ยว่าเถอะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ว่าผมใส่ใส่เพื่อหยังเพื่อบ่ให้ดินมันเหี่ย เหี่ยออกจากหูเห็นบ่ล่ะบัดนี้ก็ใส่นี่น้ำต่อก็คือกาบมะพร้าวนี่ กาบมะพร้าวโรยได้ครับแค่นี้เองไม่ต้องง่ายๆนี่ กาบมะพร้าวโรย ไม่ต้องใส่หลายดอกซ้ำนี่แหละพอพอเป็นกระใส เห็นแล้วเห็นบ่ บัดนี้ใส่ดินนะครับพี่นะดินดินที่เตรียมมาได้ครับดิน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  ดิน อ่ะดินนี่ถุงละสิบบาทนะครับนี่เนี่ยเห็นบ่ นี่ ดินใส่ บ่ใส่ปัญหาครับเนี่ยปลูกกินเองจะน้อยปลูกไปสองเดือนกินบ่ไหวบ่ไหวนะครับ ก็อยากจะมาสอนพ่อสอนเมีย สอนพี่สอนน้องเขา ก็ต้องไปซื้อเขานะครับเนี่ยประมาณสี่ศอก ถุงละสิบบาทนี่ สี่ศอก ใส่เข้าไป เห็นบ่เห็นบ่เบิ่งมาเด้อแล้วก็ไปเฮ็ด ดีก็ซื้อเขากิน เนี่ยผมไปซื้อมาเมื่อกี้แล้วครับดินอะไรเนี่ย ตัวผักสลัดชุดที่แล้วเบิดแล้วมันนี่ปลูกใหม่ เห็นบ่ สามหลังบ้านพ่อบ่พอดอก บ่ก็แล้วบ่เป็นตะคือใส่ซี ตัวมันสิหยบลงอีก กันมันหยบลงเนาะอันนี้มันบ่ทันหยบ เห็นบ่ เสร็จแล้ว บ้านพ่อพี่น้อง ใส่เกือบหาถุงอ่ะไปวันนี้ใส่ปุ๋ยได้ครับนี่ นี่ปุ๋ยคอได้ครับเห็นบ่ปุ๋ยคอปุ๋ยคอนี่เด้อ ปุ๋ยคอนี่ใส่ซองกับ ไม่ต้องใส่หลายได้ครับมันสีเข้ม ตัวนี้พ่อนี่สองกำมือเด้อ คนบัดนี้คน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  คนให้มันเข้ากัน แค่นี้ คนให้มันเข้ากัน คนปุ๋ยกับดินให้มันเข้ากันเนาะ ปุ๋ยกับดินให้มันเข้ากันนะครับเด้อ เห็นป่ะเรียบร้อยเลยเด้นี่ เลี้ยวเลี้ยวครับนี่เลี้ยวเลี้ยว อันนี้หอดเกียงมาเด้ <laughs> อันนี้พอดีเอาทิมนะครับเด้อ แต่ให้มันเข้ากันเข้ากันจังสี่เฮ็ดจังสี่เด้อเบิ่งไว้เบิ่งไว้เฮ็ดจังสี่ อืม ต่อกันแล้วบัดนี้ เฮ็ดจังไดต่อเฮ็ดจังสี่ เฮ็ดให้มันแน่นให้ดินมันแน่น แน่นเพื่อเขาสิได้โรยผักนะครับนะ โรยผักมันก็สิบ่หยัง มันก็สิบ่ไปกองกัน <laughs> เวลาหดน้ำแล้ว มันสิไปกองกันนะครับนะนี่เฮ็ดจังสี่ให้มันแน่น อันตอนผมเนี่ยเนี่ย ไม่ยากนะครับง่ายๆเห็นปะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิปลูกเลยนะครับผมสิบ่หว่าน ทุกครั้งผมสิหว่าน นี่ผมสิเฮ็ดเป็น ลงหลุมไปเลยนะครับเด้ออันนี้ผมสิเฮ็ดสามแถว อืม เนี่ยผมสิปลูกแค่สามแถว ปลูกนี่แถวหนึ่ง เบิ่งดีๆเด้อ สามแถวนี่ นี่ ปลูกง่ายๆ เห็นบ่ นี่ ปลูกสามแถว ไม่สั่นๆข่อยบ่มีเลย มึงเด้อหนึ่งสอง สามสี่ห้า เนี่ยพี่น้องกะเอา แล้วแต่ร่างเฮา นะ ร่างหน่อยร่างไงเอาประมาณนี้นะครับ เฮ็ดที่หลายมันก็บ่งามเนาะพวกผมปลูกเป็นหลุมเลยเด้ ผมใส่เลย ตอนนี้ผมก็สิเอาเอาปุ๋ยใส่เลยเด้ครับ บ่แม่นปุ๋ยใส่ไหมเอาผักใส่เลย นี่ นี่เด้อครับเด้อนี่ ยาไต เห็นปะ ผักสลัด อันนี้บ่หวานเลยครับ คือสิปลูกเป็นหลุมไปเลยหลุมละสองเม็ด นี่ ยาไตนะครับเด้อ นี่ เขาก็สิหยอดเลย หยอดหลุมนี้เขากากบาทไปอย่างสิแหละเห็นปะนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่เนี่ย ที่เขาเห็ดหลุมไปแล้ว หยอดไปเลยครับ สองเม็ดสามเม็ดอย่าเกินสามเม็ด นี่ นี่ ทีเลยอย่าให้เกินสามเม็ดเด้อ หลุมหนึ่ง สามเม็ดเห็นปะ เออสามเม็ด ที่หลุมสามเม็ดครับอย่าใส่หลาย นี่ สามเม็ดนะครับเด้อ ขึ้นพอดีก็ขึ้นสามต้นสิพอดี อืม เห็นบ่ นี่ มันสามเม็ดสามเม็ด ประมาณสามสี่มือนะครับขึ้นไว้เท่ๆเลย สามสี่มือมันก็จะขึ้นละ ขึ้นไปเจาะไปแจ้ขึ้นละ คือผมขี้ขานมาใหญ่ปลูกไม่มันยังดอก อันวานผมก็มีคือการวานไว้อยู่หัน แปลงหนึ่ง มันก็สิขึ้นคือกัน อันนั้นเอาไว้เอาไว้ไปปลูกอีกล่างไหม อันนี้คือปลูกเลยปลูกแล้วบ่ต้องง่ายเลยครับ นี่ ใส่อีกหลุมหนึ่ง ที่ได้มัน นี่ ต้องใส่หลายได้สามเม็ด ใส่หลายมันสิอันนั้นโพด นี่เสร็จแล้ว จะได้ต่อไปปะนี่ นี่เด้ดินเฮานี่ที่เหลือนี่เห็นบ่ ดินที่เหลือนะครับห้อยได้ครับเด้อนี่ ห้อยเลย มันเป็นก้อนก็ไปไว้หมู่อื่นเด้อครับเด้อ นี่ ห้อย ห้อยพอดีพอดี สองห้อยหลายห้อยปิดหลุม แค่นี้นะครับต้องมากๆง่าย สามสี่มือคืนครับพี่น้องต้องไป เห็นบ่ครับเห็นบ่ไม่เลี้ยวแล้ว ตึ๊บ ปลุกไปจักหน่อยนะครับเด้อปิดไว้เวลาหดน้ำมันก็สิบ่ บ่แล่นไปน้ำน้ำมันสิไปกองอวกงวกมันสิบ่เป็นหลุมไผหลุมมันนี่จังซี่ อืม โอเคป่ะครับห้องนาเขานำเหงื่อแตกเลยนี่นี่แหละครับปลูกผักสลัดครับเบิ่งเด้ออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวข่อยสิอัปเฟซให้หมดที่เจ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะพี่เดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปลงยูทูบเบอร์เสียงน้อย โอเคครับขอบคุณมากมาก ตกลง ปิด ใช่ล่ะเป็นบ่ล่ะ เฮ้ย เออ